จะเติมเงินดิจิทัลเป็นจำนวน โครงการดิจิทัลวอลเล็ตไม่ใช่เป็นแค่ความฝัน แต่กำลังเป็นความจริงครับ
คำเดียวล้วนๆนะ วิกฤตหรือไม่วิกฤต
ถึงบอกไว้เบรกแรกว่านี่เป็นทางลง
โดนแน่ๆ โดนแน่ๆโดนโดนแน่ๆ
ในมุมของรัฐบาลอาจารย์ก็ชวนแลกเปลี่ยนกันว่ามันก็มีมุมที่เขาอาจจะมองได้ว่าองค์กรอิสระอย่างปปช.
ครับ
กำลังจะมาตัดสินนโยบายของรัฐบาลซึ่งเขามีความรับผิดชอบผ่านการเลือกตั้งตลอด4 ปีแล้วถ้าทำแล้วไม่
ครับ
work หรือทำแล้วมันไม่เห็นผลดีครั้งหน้าประชาชนก็ลงโทษเขาเองอันนี้คือความหมายที่พยายามจะคุยกับท่านโฆษกนะอาจารย์มองในมุมนี้ยังไง
ครับครับ ผ มฟังท่านโฆษกเหมือนจะเดินต่อนะ แต่ว่ารูปแบบไหนเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าท่านโฆษกยังไม่ได้บอกนะ
ใช่ใช่
เข้าใจด้วยอำนาจหน้าที่ของท่านเนี่ยก็ต้องรอทางบอร์ดแต่มองในมุมเนี่ยคือเส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหนอาจารย์
ใช่ใช่ คราวนี้ ครับ คราวนี้ คือคราวนี้สมมุติไม่มีปปช.สมมุติไม่มีกฤษฎีกา บังเอิญมันมีคำ keyword สำคัญก็คือคำว่าวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตของประเทศ ซึ่งเหมือนที่เราถอดรหัสว่าวิกฤตอะไรน้ำท่วมสึนามิแผ่นดินไหวนะครับโรคระบาดและก็เศรษฐกิจ วันนี้ถ้าไม่มีสำนัก กฤษฎีกาไม่มีปปช.เนี่ยไอ้คำว่าวิกฤตเนี้ยมันไปอยู่ในพรบวินัยการเงินการคลัง จะต้องวิกฤต ของประเทศซึ่งคำว่าวิกฤตขณะนี้ที่รัฐบาลเพื่อจะใช้เงิน500,000 ล้านนี่ก็คือวิกฤตเศรษฐกิจไม่ได้วิกฤตเรื่องอื่นทั้งสิ้น คำถามที่สำคัญก็คือว่าแล้วเศรษฐกิจประเทศไทยขณะนี้วิกฤตหรือไม่วิกฤตซึ่งมีการถกเถียงกันมาก่อนหน้านี้แล้วว่าวิกฤตหรือไม่วิกฤต
โอเคคือ แม้ว่าโฆษกรัฐบาลท่านอาจจะมองหรือรัฐบาลอาจจะมองว่าปปช.ล้ำเส้นหรือเปล่าแต่ข้อถกเถียงเนี่ยมันยังคงอยู่
ใช่ไม่ต้องมี
แม้ว่าปปช.ไม่ออกความเห็นเลย
ไม่
สุดท้ายก็จะเป็นประเด็นมีปัญหาในอนาคตถ้าถูกร้องอยู่ดี
ใช่ ถู กต้อง แน่นอนเลยเพราะว่าเศรษฐกิจไทยไม่ได้วิกฤต ใครก็ตีความว่ามันไม่มีวิกฤตแต่ว่ารัฐบาลตีความว่ามันวิกฤตจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจด่วน
ครับ
อย่างเร็วไม่อย่างนั้นก็จะแย่ไปกว่านี้ มันยืนคนละมุมขนาดนี้
ผมคุยกับอาจารย์แล้วผมนึกถึงคำของคุณภูมิธรรมบอกว่าอย่าเอานักวิชาการมานั่งคุยมาถกเถียงกันว่าวิกฤตคืออะไรให้นึกถึงหัวใจของประชาชนของชาวบ้าน ทุนนิยมที่มีหัวใจวิกฤตไม่วิกฤตคุณลองไปเดินตลาดถามชาวบ้านเขาดูซิอาจารย์เอาหลักวิชาการตัวเลขมาครอบงำตัวเองเอาไว้หรือเปล่าครับอาจารย์
คือผมอะ เปล่าเลยนะครับมัน
มีหัวใจหรือเปล่าอาจารย์
มีหัวใจครับหัวใจเป็นคนไทย 100% เลยครับผมนะฮะหัวใจสีแดงเลือดสีแดงด้วยนะครับ คราวนี้ครับใช่เราไปถามชาวบ้านชาวช่องเนี่ยนะครับมันฝืดจริงๆแต่คำว่าฝืดเนี่ยมันถึงขั้นวิกฤตไหม ฝืดกับวิกฤตเนี่ยวิกฤตนี่คือแย่สุดแล้ว นะครับเป็นฉากทัศน์ที่แย่ที่สุดเป็น worst case ว่าวิกฤตแล้วมันไม่วิกฤตครับคราวนี้เราพูดแบบนี้ผมพูดกับคุณจอร์จผมพูดกับชาวบ้านผมพูดคนทั่วไปวิกฤตเนี่ยเวลาเราวัดเนี่ยเราวัดยังไงมันก็ต้องมีตัวเลขวัดใช่ไหมครับ เราก็ไปดูตัวเลขสิครับที่ผ่านมาว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยพอวิกฤตเนี่ยมันเป็นแบบไหนบ้าง
การใช้ตัวเลขไม่ได้แปลว่าไม่ได้ไม่เห็นอกเห็นใจชาวบ้าน แต่ตัวเลขมันเป็นสิ่งที่โกหกไม่ได้
ใช่
มันคือวิทยาศาสตร์
ผมคิดว่าถ้าลงไปถามชาวบ้านชาวช่องนะเขาบอกเขาก็ไม่ได้อยากจะได้รับเงิน10,000 บาทนะอ๋อทำไมเป็นอย่างนั้นนะเขาบอกว่าอยากสิ่งที่เขาอยากได้เนี่ยนะเขาอยากให้ไปลดต้นทุนในการผลิตเขาอยากให้ไปลดราคาสินค้ามากกว่า เขาบอกว่าเอาเงินไปทำตรงนั้นดีกว่าไหมดีกว่ามาแจกแล้วก็หายไป แล้วก็บางทีก็ทำให้ระบบเขาเข้าภาษีเขาบอกระบบมันยุ่งยากไปหมดเลยนะครับก็ปรับตัวไม่ทันนะครับลองคิดอีกมุมนึงก็ได้นะครับ
ซึ่งถ้าตี
แต่ผมคิดว่ามันเป็นความกดดันของรัฐบาลก็เพราะว่าหาเสียงไปแล้วครับ ผมพูดไปแล้วอ่ะ ผมต้องรักษาคำพูดมันเป็นภาพลักษณ์ของผมอ่ะ มันถ้าผมไม่ทำในสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมก็เป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือถูกไหม เพราะนั้นก็เข้าใจในมุมของรัฐบาลว่าต้องเดินต่อแต่ว่า ไม่ต้องฟังปปช.ก็ได้เอาคำเดียวเลยวันนี้เนี่ยนโยบาย10,000 บาทคำเดียวล้วนๆนะ วิกฤตหรือไม่วิกฤต ถ้าท่านตอบได้ว่าวิกฤต กู้ไปเลย แต่ปัจจุบันข้อมูลจริงๆมันวิกฤตหรือไม่ไม่วิกฤต
มันก็ย้อนกลับมาเรื่องนี้อีก
มันไม่วิกฤตโดนแน่ๆโดนแน่ๆโดนแน่ๆคำนี้โดนแน่ๆถ้ายังเดินต่อนะเพราะว่ามันถูกล็อกด้วยพรบคำว่าวิกฤตมันไปอยู่ในพรบมันอยู่ในกฎหมายนะ
อาจารย์ถึงบอกไว้เบรกแรกว่านี่เป็นทางลง
มันตีความชัดเลย
จะมองว่าปปช.ล้ำเส้นมีอำนาจเหนือรัฐบาล
ไม่ต้องเชื่อ
นั่นก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าในอนาคตถึงแม้ปปช.จะไม่พูดเนี่ยนะ
เวลาขึ้นศาลไม่ต้องเชื่อนักวิชาการไทยก็ได้ไปเชื่อนักวิชาการใน World Bank ไปเชื่อนักวิชาการใน IMF ก็ได้ ว่าวิกฤตหรือไม่วิกฤต
มันก็นิยามไม่ได้ต่าง
รู้สึกว่าเรา bias ใช่ไหมในเมืองไทยไม่มีพรรคการเมืองรุ่นนั้นนี่ใช่ไหมคุณเราไม่รู้ว่าคุณกลางจริงหรือเปล่านักวิชาการคุณกลางจริงหรือเปล่าก็ไปเอา World Bank มา ไปเอา IMF มา วิกฤตหรือไม่วิกฤต
สุดท้ายมันก็ไปตอบคำถามหลักสากลตรงนั้นไม่ได้
ใช่ครับผม
อ่ะเดี๋ยวรอดูรอลุ้นกันว่า หนึ่งนะอาจารย์ยังย้ำอีกครั้งนะเอกสารฉบับนี้ที่เราคุยกันเนี่ยยังไม่เป็นทางการนะปปช.ยังไม่ได้ส่งแต่ว่าเชื่อว่าเนื้อหามันไม่ได้ต่างจากนี้หรอกมันก็แค่รอจังหวะจากโคนที่ปปช.จะส่งไป แล้วรัฐบาลจะตัดสินใจอย่างไรจะคิดว่าปปช.ล้ำเส้นหรือจะคิดว่า นี่คือคำเตือนหนักหน่วงของปปช.แล้วก็หยุดโครงการนี้ไป